ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กับ Jukucrush 8อยู่แล้วนะครับผมก็มาอยู่ในห้องที่เราจะทำนะในคลิปนี้กันนะผมจับ skele เอาไว้นะเป็น skele ที่ spawn อยู่ในห้องอันตรงนั้นนะครับแล้วก็ซอมบี้ villager อีกจำนวนมากเลยนะ ตอนแรกผมจับไว้แค่3ตัวนะอยู่ๆมันก็ใช้คาถาแยกเงาพันร่างแยกออกมาเป็น3ตัวตรงเนี้ยผมงงมากเลยไอ้ skele ตอนนี้ตอนแรกมันก็หายนะพอแบบผมออกเข้าใหม่เข้ามามันก็กลับมานะพร้อมกับซอมบี้อีกมากมาย ผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะผมแต่ว่าเอาเป็นว่ามันน่าจะ อาจจะเป็น bug อะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้เรามี villager อยู่ตัวหนึ่งนะผมเดี๋ยวเราจะทำการทำพวกนี้ให้เป็น villager อีก ทั้งหมดเลยนะมันเยอะมากเลยเนี่ย ผมจับมาแค่3ตัวเองตอนแรกโอเคก็เดี๋ยวเรามาให้ยามันก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะทำเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบนี้นะทั้งตลอดแนวเลยนะ ก็คือ มันกระโดดอยู่ใช่ไหม <laughs> มันกลัวนะซอมบี้ เราต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น trapdoor นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบล็อกที่เป็นงานของเจ้า NPC นะผม อ่าฮะประมาณนี้เราจะขังมันไว้อย่างนี้นะฮะโอเคแล้วก็ด้านล่างนี้ผมทำเป็น ที่มันออกไม่ได้เพราะมันติดอันนี้นะติดรั้วนะฮะมันจะสูงขึ้นมานะทำให้มันออกไม่ได้นะฮะ เราก็แค่เอารั้วมาปิดนิดหนึ่งแค่นั้นแหละแล้วก็เอาพรมมานะ ปิดไว้นะ แค่นี้มันก็จะออกไม่ได้แล้วนะ ลองเทสดู ออกไม่ได้นะ ชัดเจน ว่าไงเพื่อนออกมาไม่ได้ละสิเจ้าเนี่ย ไอ้พวกนี้ด้วยนะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาจัดแจง ไอ้ที่อยู่ให้ซอมบี้พวกนี้กันนะฮะแต่ก่อนอื่นต้องปิด NPC กันเดี๋ยวมันมากินนะฮะ ซวยเลยอย่างนั้น ขอตัวเดียวขอตัวเดียว ตัวเดียว โอเคก็เรียบร้อยนะครับผมก็ใช้เวลานานมากอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ นี่ผมปิดบล็อกไว้นะผมเพื่อที่มันจะได้อยู่ได้แค่บล็อกเดียวนะเดี๋ยวเรามาทำให้มันเป็น NPC ธรรมดากันเลยแล้วกันเนาะ ยาผมทำเสร็จแล้วนะอยู่ในหีบเรียบร้อยเอามันเลยจ้ากับแอปเปิลทอง โอเค มันค่อนข้างที่จะอยู่ห่างไกลกันนิดหนึ่งเราต้องใช้แบบให้ประหยัดนะครับ นะก็ตอนแรกผมว่าจะแบบโยนยาให้มันแบบตอนมันอยู่รวมๆกันแล้วแหละแต่ว่า เดี๋ยวพอมันกลายเป็น NPC แล้วมันแบบว่ามันลากยากนะครับผมมันดื้อนั่นแหละซอมบี้มันไม่ดื้อมันเดินตามเรานะ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้ยาให้คุ้มที่สุดนะครับเราจะแบ่งเป็น1 2 3 4อย่างนี้น่าจะได้นะไม่รู้เดี๋ยวลองดูตรงนี้ผมว่าได้ตัวได้น่าจะขวดหนึ่งนะเต็มๆปุ๊บโป๊ะนะฮะผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนโดนบ้าง เอาตัวนี้ได้อยู่โอเคได้อยู่2ตัวตรงนี้ก็ได้นะ ปุ๊บโป๊ะนะไม่รู้ว่าใครโดนบ้างนะลอง โอเคตัวนี้ไม่โดน โอเคตัวนี้โดน ก็ขวดสุดท้ายครับตรงนี้ผมว่าไม่พอผมว่าเราต้องไปทำยาเพิ่ม โอเคเดี๋ยวเราโยนให้ตรงนี้ก่อนนะ โอเคแอปเปิลเราไม่พอด้วยนะเดี๋ยวต้องไปทำแอปเปิลเพิ่มอีกลูกหนึ่งนะโอเคก็ระหว่างมันกลายร่างนะเดี๋ยวเราจะมาทำบล็อกที่จะเป็นบล็อกเอาไว้ให้มันทำงานนะสำหรับซอมบี้ NPC นะสำหรับ NPC เดี๋ยวมันก็กลายเป็นร่างนะ โอเคซึ่งตอนนี้เรามีอะไรนะอันนี้จะเป็น furnace นะครับเป็น blast furnace นะเราจะได้เป็นอะไรนะ armorer นะครับผมก็คือผมเอาชุดเกราะมาเผาอะไรประมาณนั้นเนาะผมอยากได้ cartographer นะครับผมเราต้องทำ cartography table ซึ่งก็คือไอ้โต๊ะที่เป็นโต๊ะทำ map นะครับผมว่าผมมีอยู่ข้างบนนะ คือมันมีตรงที่มันเป็น2ตัวนะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้กันเรา2ตัวนี้ โอเคเรามาข้างๆกันแล้วกันตรงนี้ผมให้เป็น smithing table นะแล้วก็วางนี่ วางให้เอียงๆนะประมาณนี้แล้วก็ทุบบล็อกตรงนี้ได้ โอ้มีตัวที่มันนั่นแล้วนี่ตัวนี้หายแล้วเดี๋ยว แล้วอยู่ข้างกันอย่างนี้เลยเหรอ คุณผู้ชมครับมันจะตีกันตอนไหนฮะ มันจะตีกันไหม คือตอนนี้รอบข้างมันแปลงร่างหมดแล้วนะเหลือไอ้เนี่ยที่มันอยู่ข้าง NPC เนี่ยผมกลัวมากเลย <laughs> โอเคหายแล้ว หลอดโอเคเดี๋ยวเราเอาตรงนี้เป็นสมิธนี่ไปเลยแปะโป๊ะเข้าไป ได้ไหม นี่ได้แล้ว ใช่ไหมเนี่ย โอเคถูกต้องนะอันนี้ถูกต้อง ผมยังไม่ค่อยรู้หลักการใช้ NPC เท่าไหร่นะมันอาจจะแปลกๆนิดนึง โอเคเรียบร้อย ทีนี้ผมมีปัญหากับไอ้พวกนี้ที่มันไม่ยอมแปลงร่างนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร นะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวเรารอตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมไปทำอุปกรณ์มาให้ครบนะฮะแล้วเดี๋ยว มันแปลงไม่แปลงไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่มีอาชีพกันนะฮะ เดี๋ยว ผมออกแบบไว้อย่างหนึ่งนะครับก็คือเจ้าหัว armor stand มานะ ผมจะเอามาแบบว่าโชว์ชุดเกราะอะไรพวกนี้ด้วยนะโชว์แบบข้างบนนี้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคแล้วเราก็เอาชุดเกราะมาแบบมาใส่ให้มันเท่ๆนะครับ เป็น ตกแต่งนะฮะ โอเคท่านผู้ชมเหมือนว่ามันจะเลือกงานนิดหนึ่งนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะผมอันนี้มันเพิ่งแปลงร่างแล้วผมก็ลอง เอาอันนี้มายัดนะผมเพิ่งรู้ว่ามันได้นี่ด้วยนะ gunpowder เวลามันหายจาก การเป็นซอมบี้นะเฮ้ยตัวนี้มันได้เป็นตัวนี้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราลองอันนี้ซิว่าจะได้ไหม วางปุ๊บ ได้ไหม มันได้บางตัวผมไม่เข้าใจมากว่าแบบตัวไหนมันจะเป็นอะไรนะ มันอาจจะต้องทำงานของมันนะไปลองตัวนี้สิ เฮ้ยนี่ไงตัวนี้ได้ละ นี่เป็น โนวิสนะ ซึ่งขาย เกี่ยวกับเนื้อซอมบี้นะโอเค ต้องลอง ตัวนี้ อันแน่ได้แล้ว ได้โนวิสที่เป็น librarian มาแล้ว ไอตัวนี้ทำได้ โอเคแต่ว่าเราจะเถิบมันไปฝั่งนู้น แล้วก็จงทำงานซะ หมวกฟาง เดี๋ยวเมื่อกี้ยังใส่หมวกฟางอยู่เลยฮัลโหล ใส่หมวกฟาง เดี๋ยวใส่หมวกฟางสิเพื่อน เนี่ยมาละนี่เป็น farmer นะฮะ โอเคนะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะฮะก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะเนี่ยคือแบบมันเลือกงานอะ <laughs> อย่างตัวนี้โอเคเอาตัวนี้มันไม่เอานะงง นะถ้าเกิดผมทุบอันนี้ออก มันก็ยังไม่เอาอยู่ มันเหมือนจะไม่เอา Stone Cutter นะฮะ ถ้าเราทุบอันนี้ออก มันก็จะหมดงานนะ โอเคสรุปว่ามันเอาอันเดียว อันนี้ ฮะพูดง่ายๆคือมันเลือกงานก็เดี๋ยวผมลองไปเรื่อยๆนะไอ้ว่าไอ้พวกนี้มันสามารถ ทำงานอะไรได้บ้างนะฮะโอเค ประมาณนี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะผม เอาไว้ดูคลิปหน้านะว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย